อยู่ห้องปอไหนคะ เอาจริงเราจะแข่งกับห้องอื่นไหมคะ อ่าขอบอกนะคะว่าวิชานาฏศิลป์ไม่ได้แข่งความสวยหล่อค่ะ แต่แข่งสตินะคะ แล้วก็ร้องเพลงเสียงดัง สิบ คะแนน แล้วก็ท่ารำแล้วก็ย่ำเท้าตรงจังหวะอีก สิบ เป็น ยี่สิบ ดังต่อไปนี้ค่ะน้อยนี่น้อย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 นี่น้อยจับแขนนี่น้อยนี่น้อยนี่นี่น้อยนี่น้อยย่ำไปน้อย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 นี่น้อยหันหน้าเข้าคู่นี่น้อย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 แล้ววายตั้งมือนี่น้อยนี่น้อยนี่น้อยหน่อยน้อยนี่น้อยนี่น้อยนี่เยี่ยมไปนี่น้อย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 น้อยน้อยนี่น้อยน้อยน้อยร้องเพลงมาป้ายงามแสงเดือนมาเยือนส่องหน้า งามใบหน้าเมื่ออยู่วงรำแสงเดือนร้องเอง โอ้คะแนนมาแล้วนะคะ มาอยู่วงรำป้ายเราเล่นเพื่อสนุกไปเลยค่ะเปลืองทุก ระกำดังๆขอให้เล่นฟ้อนรำเพื่อสามัคคีเอออีกรอบหนึ่งงามแสงเดือน ดังๆดังๆใบหน้าเมื่ออยู่วงรำป้ายงามแสงเดือนดังๆเลย โอ้โหคุณแม่ได้ยินเสียงร้องชื่นใจแล้วนะคะเนี่ยมาอยู่วงรำเราเล่นเพื่อสนุกเราเล่นเพื่อสนุกเรื่องทุกวายละกรรมทุกวายระกรรมขอ ให้เล่นฟ้อนรำเพื่อสามัคคีเอ่ยปีปาลีปีปิดนิ่งค่ะวายจึ๊บ อ่าเป็นไงมั่งคะ รำครั้งแรกในชีวิตนี้เป็นไงมั่งลูก
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นเป็นไงมั่งคะ
ตื่นเต้น
อ่าแสดงโดยใครบ้างหนึ่งสองสาม
ไม แกมมี่ ไออุ่น ลิน น้ำมนต์ ปูนใส ชามอนค่ะ พอใจค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ปิ่นมุกค่ะระดาค่ะกะทิค่ะ
ชื่ออะไรคะแสดงชื่ออะไรคะ
ชื่อแนนค่ะ
ชื่ออะไรคะ
โฟกัสค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ดีเซลค่ะ
ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ
ยายไหม
ชื่ออะไรคะ
กูเกิลค่ะ
ค่ะว่ามาค่ะ
ฟูจิ
แสดงโดย
ชมพูค่ะ
แสดงโดย
ปายค่ะ
แสดงโดย
หมูยิ้มค่ะ
แสดงโดย
ธันวาครับ มังกรครับ
แสดงโดย
ครับ
แสดง
ต้นกล้าครับ
โอเค
ภูครับวิกเตอร์ครับ
โอ้โห โอ้โห ไม่
ปังครับจาน
โอเค อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์นะและคนสุดท้ายชื่อว่าอะไรคะ
ท็อปครับ ท็อปครับ
ในใน YouTube ค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ